はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิป Item Lab ใน part นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวระบบ Skill Ring หรือก็คือระบบตัวแหวนนั่นเองนะครับก็ตัว Skill Ring เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่สมัย PSO 2 กันละแล้วก็เมื่อตอนเดือนตุลาคม 2025 ก็ได้มีการอัปเดตแหวนนี้ให้กับฝั่งของ New Genesis กันแล้วนะครับก็สำหรับตัวแหวนพวกนี้นั้นจะเป็นแหวนที่เราก็สามารถใส่ใช้งานให้กับตัวละครของเราก็ได้ มันจะเหมือนกับเป็น equipment ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ไปที่หน้าต่างของตัวชุดเกราะก็จะเห็นว่านอกจากมีชุดเกราะ3ชิ้นแล้ว ก็จะมีหัวข้อ Skill Ring เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็สำหรับตัวแหวนนั้นมันจะมีการแบ่งเป็น 2 ช่องก็คือเป็น type 1กับ type 2นะครับ ถ้าเป็นสมัย PSO 2เนี่ยจะเป็นแบบอะไรนะ แหวนวงซ้ายกับวงขวานะครับ ซึ่งคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็น type 1กับ 2 กันแล้ว ซึ่งแหวนในแต่ละ type นะครับ เราจะใส่ได้แค่วงเดียวนะ ก็คือถ้าหากว่าใส่แหวน type 2ไปแล้ว ก็จะไม่สามารถใส่แหวน type 2อีกวงหนึ่งกันได้ ก็คือต้องมีการสลับเปลี่ยนตำแหน่งในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือก็คือเราสามารถใส่ได้แค่ type ละวงเท่านั้นเป็นแบบ type 1กับ 2 เป็นแหวน L กับแหวน R ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้สำหรับตัวแหวนพวกนี้นะครับ มันจะมีความสามารถในการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับตัวละครของเรากันได้ แล้วก็จะมีความสามารถเนี่ยแตกต่างกันออกไปในตามแต่ละวงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นในเชิงแบบว่าเอฟเฟกต์ของแต่ละวงกันไปแล้วนะ แล้วมันหาจากไหนกันล่ะสำหรับแบบพวกนี้นะครับ ถ้าหากเป็นสมัย PSO 2เนี่ย มันคือการที่เราต้องหาวัตถุดิบไป craft มันขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าฝั่งของ New Genesis เนี่ยไม่ใช่การ craft ละ แต่มันเป็นการ drop แทนนะครับ ก็จะมีการ drop ใน quest แบบสูงๆต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Urgent เอย Limited Quest หรือไม่ก็เป็น quest แบบเราสามารถลงได้เรื่อยๆ ก็คือเป็นตัว Outer Realm โซนสำรวจที่เป็นฝั่งของเขตหิมะนะครับ มันจะมีแหวนเนี่ย drop แบบทุกวงกันเลยนะก็จะเห็นว่ามีแหวนแบบเป็น type 1 type 2แล้วก็มีเอฟเฟกต์ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งแหวน type 1เนี่ยจะเป็นแหวนที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีแบบ type 1นะครับ เน้นแบบการโจมตีตามเงื่อนไขต่างๆ ส่วน type 2เนี่ยจะเน้นไปในเชิงแบบว่าการป้องกันหรือไม่ก็การเอาตัวรอดแบบว่าการเพิ่ม PP อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมีการแบ่งชัดเจนไปเลยว่า type 1เนี่ยเน้นแบบบู๊ไปเลย type 2ก็จะเป็นเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอดประมาณนี้นะครับ แล้วก็แหวนเกือบทุกวงนั้นเราสามารถซื้อขายกันได้นะครับ ก็ลองไปเช็คราคาในตลาดกันดูว่าแหวนวงนี้เนี่ยมีราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากเป็นแหวนที่แบบว่าอะไรนะ ไม่ค่อยนิยมเนี่ยราคาจะไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าไหนแบบคนใช้งานเยอะๆได้เพิ่มได้แบบเยอะๆเนี่ยราคาแบบว่าหลัก10ล้านก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีวงหนึ่งที่แตกต่างกับชาวบ้านก็คือวงนี้ สำหรับแหวนวงนี้นะครับมันจะเป็นแหวน Type 2 Simple Guard นะครับก็คือมันจะเป็นแหวนที่แจกฟรีให้กับผู้เล่นทุกคนกันเลยนะครับก็เวลาที่เข้าเกมเนี่ยก็ลองใช้ในตัวช่องจดหมายดูนะครับว่ามันมีการแจกเรื่องเกี่ยวกับแหวนวงนี้มาให้กับเราอยู่กันด้วยก็คือสามารถหยิบมาใช้งานกันได้สำหรับใครที่แบบว่าเปิดเกมมายังไม่ได้ไปฟาร์มหาดอกอะไรเนี่ยก็คือจะมีแหวนนี้มาใช้งานกันก่อนนะครับซึ่งจะเป็นแหวนที่เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Damage Resist เนี่ยเพิ่มเติมอีก 5% ก็คือลด damage เบาลงนั่นเองนะครับก็สามารถเอามาใช้งานชั่วคราวก่อนได้แล้วก็พอมีการ drop แหวนที่ดีกว่านี้ก็สามารถหยิบมาใช้งานใส่แทนอันกันได้ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของที่มาแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้และทีนี้เรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือแหวนพวกนี้นั้นสามารถตีบวกได้เห็นอย่างนี้ก็ตามนะครับมันสามารถตีบวกกันได้ด้วยนะโดยการมาที่ตัว Item Lab นะครับ จากนั้นก็เรื่องหัวข้อก่อนล่าสุดมันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการตีบวก skill ring ก็คือเป็นการบวกแหวนนะครับแล้วทีนี้แหวนพวกนี้เนี่ยบวกยังไงกันล่ะบวกได้โดยการที่ใช้แหวนวงเดิม <laughs> ก็คือจะเป็นการที่ให้เราหาแหวนนะครับที่เป็นตัวเดียวกันชื่อเดียวกันเนี่ยมาทำการตีบวกใส่บวกเพิ่มซึ่งในตอนแบบว่าบวก0และบวก1นะครับมันจะมีการใช้แหวนเนี่ยอีกแค่วงเดียวก็คือไปหาแหวนมาเพิ่มอีกสักวงหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถตีบวกจากบวก0กลายเป็นบวก1กันได้แล้วก็เมื่อบวกเพิ่มเข้าไปนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีความสามารถที่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยคือเลขเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นจากในตัวแหวนในตอนแรกนะครับมันสามารถเพิ่มเติมได้นะอย่างเช่นอันนี้จะเป็นตัวแหวนover HP follow ก็คือเป็นเอฟเฟกที่จะมีการลด damage resist ถ้าหากว่ามีเรื่องเกี่ยวกับ HP เนี่ยมากกว่า 95% นะครับก็คือจะรับความเสียหายเนี่ยน้อยลง 3% ในตอนแรก และพอตีบวกไปบวก1ปุ๊บมันจะกลายเป็น 6% อันนี้มันจะเป็นเรื่อง damage resist ที่ก็เหมือนกับตัว Super Guard กันเลยนะครับ Super Guard เนี่ยให้มาแบบเป็นแบบ5%ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น 6% ในตอนบวก1แล้วก็จะเพิ่มทีละ3 3 3 ไปเรื่อยๆก็แบบว่าเน้นแบบอะไรนะเลือดเยอะเน้นถึงเนี่ยแบบวงนี้ก็จะตอบโจทย์กันประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการใช้เงินกันด้วยประมาณสัก 100,000 ในตอนแรกนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นแค่ขั้นแรกถ้าหากว่าเป็นบวก2เนี่ยอาจจะเป็นการใช้แหวน1วงกับเงิน 500,000 ถ้าบวก3เนี่ยมันจะเป็นการใช้แหวนเพิ่มขึ้นจาก1วงเป็น2วงกันแล้วนะครับก็คือเพิ่มเป็น2วงตอนบวก3ใช้เงิน1ล้านบวก4เนี่ยใช้2วงกับเงิน2ล้านแล้วก็บวกสุดท้ายบวก5เลยใช้แหวน3วงกับเงินอีก3ล้านนะครับแบบเสร็จลงกันแล้วเนี่ยก็คือต้องใช้แหวนมากถึง9วง <laughs> หรือก็คือรวมตัวหลักด้วยนะครับหมายความว่าเราต้องหาแหวนเนี่ยร่วมๆ10วงในการที่ตีบวกจากบวก0ให้กลายเป็นบวก5กันได้แล้วก็เงินเนี่ยใช้รวมกันแล้วก็ประมาณสัก6ล้านกว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าค่าบวกเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงกันมากแต่ว่ามันก็มีตัวช่วยด้วยเหมือนกัน สำหรับตัวช่วยที่ว่านะครับมันจะอยู่ที่ร้าน AC Shop นะครับก็เป็นแต้มเติมเงินกันนะซึ่งมันจะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับมันก็คือตัวกระปุกที่เราสามารถใช้ทดแทนวัตถุดิบในการตีบวกแหวนในตอนบวกศูนย์กันได้ก็คือถ้าหากว่าแหวนเราไปแบบบวกศูนย์แบบไม่ได้ตีบวกอะไรกันเลยนะครับเราสามารถใช้ไอเทมชิ้นนี้ทดแทนในเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบกันได้ก็คือจากเดิมที่ต้องใช้แหวนอีกหนึ่งวงเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้เป็นการใช้งานไอเทมตัวนี้กันไปเลยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่700 AC แล้วก็จะมี limit การซื้อว่าซื้อได้แค่ 1 ครั้งในทุกๆเดือนประมาณนี้นะครับก็เป็นไอเทมที่ถ้าหากใครแบบว่าไม่อยากจะไปหาแหวนหรือว่าแหวนแบบมันราคาแพงมากเนี่ยก็คือสามารถใช้ไอเทมตัวนี้ในการทดแทนวัตถุดิบกันได้แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีอีกขั้นหนึ่งที่เป็นขั้นแบบบวก3กันอยู่ด้วยแต่ว่ามันอยู่ในของโบนัสของตัวตู้กาชานะครับก็มาที่ตัวตู้สแคนนะครับก็คือเวลาที่เราทำการสุ่มกาชาเองเนี่ยมันจะมีของโบนัสใช่ไหมครับซึ่งในบางตู้อาจย้ำก่อนว่าเป็นแค่บางตู้นะมันจะมีตัวไอเทมชิ้นเนี่ยให้กับเราได้ไปใช้งานกันอยู่ด้วยซึ่งตู้เนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตู้นี้ ตู้นี้เนี่ยมันจะมีไอเทมตัวที่ว่าอยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นไอเทมตัวเดียวกันเลยครับแต่ว่าจากเมื่อกี้เนี่ยบวก0มันจะกลายเป็นบวก3หรือก็คือเราสามารถใช้เทมตัวเนี่ยในการทดแทนการใช้งานวัตถุดิบในการตีบวกตั้งแต่บวก3ลงไปก็คือแบบว่าบวกจาก0ไป1ไป2ไป3เนี่ยแล้วก็3ไป4ด้วยเราสามารถใช้เทมชิ้นนี้ในการทดแทนวัตถุดิบกันได้นะครับก็ถ้าใครที่ทำการเปิดกาชาเองแบบสุ่มหาของอะไรเนี่ยครบประมาณสัก110 ครั้งก็จะได้รับไป1กระปุกประมาณนี้นะครับแน่นอนว่า2อันนี้เป็นไอเทมที่เราไม่สามารถซื้อขาดกันได้นะครับใครที่แบบซื้อจากร้าน AC มาหรือว่าสุ่มกาชาเองเนี่ยก็ต้องใช้งานเองเท่านั้นแล้วก็ตอนที่เรามีไอเทมตัวนี้ก็คือสามารถเอามาใช้ทดแทนที่ตัวร้าน Item Lab กันได้เวลาที่ต้องการตีบวกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานตัวแบบอีกวงหนึ่งเพื่อที่จะใช้ในการตีบวกประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตีบวกของตัวแหวนนะครับว่าแหวนแต่ละวงเนี่ยจะบวกสุดที่บวก5แล้วก็ใช้แหวนสลิดรวมกันแล้วเนี่ยมากถึง10วงกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากเรามาเช็คที่ตัวตลาด ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าก็มีแหวนขายอยู่นะครับซึ่งถ้าหากเป็นแหวนที่แบบอะไรนะใช้งานง่ายๆเพิ่มพลังโจมตีเยอะเนี่ยราคาเรียกได้ว่าหลัก10ล้านกันเลยทีเดียวนะครับบางชิ้นเนี่ยเคยขายแบบหลัก20ล้านกันเลยทีเดียวนะซึ่งแหวนพวกเนี่ยเอาตามตรงก็มันเป็นของที่ค่อนข้างจะ drop ยากกันพอสมควรนะครับก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมราคามาถึงได้แพงกันสักขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้วงเดียวด้วยอย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าหากใครที่ต้องการจะแบบเพิ่มค่าพลังแบบให้แบบมันสุดๆไปเลยนะแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีจาก3ให้กลายแบบเป็น4เป็น 7% เลยเนี่ยมันต้องมีการใช้แหวนแบบรวมๆ10กว่าวงก็ใช้เงินแบบหลักร้อยล้านในตอนนี้กันเลยนะครับก็พยายามไปฟาร์มหาเองเก็บเงินมาทำการซื้อไปใช้งานกันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าการที่มีแหวนมาช่วยแบบเพิ่มพลังโจมตีแบบว่าประมาณสัก 3% ในตอนเริ่มต้นเนี่ยก็จะว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะเยอะก็ลองไปหามาใช้งานกันดูกันแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแหวนที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับว่ามันเป็นตัว equipment ตัวหนึ่งที่เราก็สามารถใส่ใช้งานกันได้แล้วก็แหวนเนี่ยใส่ได้แค่ type ละวงเท่านั้นแล้วก็มีแค่ type 1กับ2ในตอนนี้นะครับแล้วก็ type 1เนี่ยเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับการโจมตี type 2จะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันกับการเอาตัวรอดประมาณนั้นแล้วก็แหวนแต่ละวงก็จะมีการบวกสุดอยู่ที่บวก5แล้วก็ใช้แหวนรวมกันแล้วเนี่ยในตอนตีบวกนั้นก็ใช้เยอะถึง9วงรวมตัวเองด้วยก็เป็น10วงกับเงินอีกประมาณสัก6ล้านกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแหวนที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวในครั้งหน้าถ้าหากว่าจะกลับมาเรื่องแหวนอีกทีหนึ่งเนี่ยก็แบบจะมีการอธิบายกันละกันนะครับว่าแหวนแต่ละวงเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างถ้าหากต้องการคลิปอธิบายความสามารถของแหวนแต่ละวงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กลับมาได้เดี๋ยวก็จะหยิบข้อมูลนี้มาทำเป็นคลิปกันต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน